วิเคราะห์ทองคำกรอบเดิมเล่นได้ 1,953 ถึงต้าน 65 อาจจะ sideway รอข่าวทุ่มครึ่ง SL ต้องมีเผื่อมันแหลมบนแหลมล่างก่อนประกาศตัวเลข ไปดูกันที่เรื่องของแนวรับแนวต้านสำคัญก่อนนะครับ ยังคงกรอบเดิมนะครับ แนวรับสำคัญรอบนี้ 1,940 นะครับ 1,950 แนวต้านสำคัญ 1,970 1,980 เป็นกรอบใหญ่นะครับ เป็นกรอบใหญ่อย่างนี้นะครับ ข้างบน 1,980 ข้างล่างโซน 1,940 นะครับ อย่างที่บอกเหมือนเดิม แนวรับเล็กๆ มีก่อนข่าวเล่นได้ ก่อนข่าวทุ่มครึ่งนะ วันนี้ยังพอเล่นได้ แนวรับเล็กๆ 1,955 1,960 แนวต้านเล็กๆ 1,965 แนวต้านใหญ่นิดนึง 1,970 นะครับ กรอบที่ตีไว้ให้พวกนี้เล่นได้ทั้งหมด ทีละ 3 เหรียญ 5 เหรียญ buy ขึ้นมาก็ปิด ขึ้นไปเจอต้าน เจอ trend line ก็ sell sell ลงมาก็ปิด แนวรับเล็กๆ พวกนี้ยังพอเล่นได้ ก่อนข่าวนะ ย้ำนะครับว่าก่อนข่าว เพราะถ้าหลังข่าวไปแล้ว หลุดกรอบพวกนี้อาจจะเหนื่อย ถ้าเรายังมีออเดอร์โซน 1,960 ถึง 70 อยู่นะครับ ทีนี้ ถ้าเป็นแนวรับแนวต้านที่มันทะลุกรอบพวกนี้นะ อันนี้ผมแถมเผื่อไว้ให้เผื่อเป็น guide short หลังจากที่ ประกาศตัวเลขไปแล้วนะครับ โอเคแหละ แนวต้านหลังจากทะลุกรอบไม่ว่าจะ 80 หรือจะเป็นโซน 40 ตรงนี้นะครับ ถ้าผ่าน 2 กรอบนี้ไปแล้วเนี่ย โอกาสที่จะถ้าขึ้นนะครับ จะมีแนวต้านที่ 1,990 นะ 92 93 ตรงนี้ 1 ที่นะครับ โซน 2,000 อีก 1 ที่นะครับ โซน 2010 นะครับ อันนี้ให้ไว้3แนวต้านแล้วกันนะครับ 3 แนวต้านใหญ่ ข้างล่างผมก็จะให้ไว้ 3 แนวรับใหญ่เหมือนกันนะครับ โซน 1,920 นะครับ โซน 1,920 โซน 1,910 นะครับ 1,907 908 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปอีกทีก็คือโซน 1,900 เลยนะครับ โซน 1,900 เลย 3โซนใหญ่ๆนะครับ 3 โซนใหญ่ๆ หลังจากที่ราคาอาจจะหลุดกรอบด้วยข่าววันนี้เลยก็อาจจะทำได้นะครับ ดังนั้นนี่คือ 3 โซนแนวรับแนวต้านใหญ่ๆ หลังจากที่ราคาทะลุฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ไม่ว่าจะ 40 ไม่ว่าจะ 80 ก็ตามนะครับ ถามว่าแนวรับเล็กๆกับข่าวเนี่ยเอาอยู่ไหมผมว่าเอาไม่อยู่หรอก ผมเลยต้องให้แนวต้านแนวรับแนวต้านใหญ่ๆแบบนี้ไว้นะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคนที่มีออเดอร์กันมาบ้างนะครับ เอาเป็นคนที่มีออเดอร์ sell มานะครับ คนที่ sell มาข้างบนเนี่ยนะครับ อย่างที่ผมบอกตลอดว่าโอเคแหละ เราเห็นนะกรอบเนี้ยว่ามันอาจจะอยู่ในโซนที่แบบ มีต้านใหญ่นะ มีต้านใหญ่ที่ 8085 ใช่ไหมคนที่ sell สูงกว่านี้ยังปลอดภัยนะครับ คนที่ sell สูงกว่า 1,990 ขึ้นไปเนี่ยยังปลอดภัยแต่ว่าจุดพลิกผันก็คือ 1,980 ถึง 85 ถ้ามันผ่านได้มันอาจจะถึง 2,000 ได้นะครับให้ระวังนิดหนึ่ง ตอนนี้ มันต้องมีคนที่ได้ออเดอร์ sell มาอย่างน้อยเนี่ย2ชุด นะครับ2ชุดไอ้ตรง 65เนี่ยอาจจะมีแต่ว่าเล่นสั้นผมว่านะน่าจะมีแต่ว่าเล่นสั้นเก็บ10เหรียญปิดเลิก ดังนั้นเนี่ยคนที่ sell มา 3-4 จุดนะครับ 3-4 จุดโซนเนี้ยที่ผมเอ่ยไปเนี่ยไม่ว่าจะ 65 70 80 หรือ 85 ก็ตามนะครับ จุดเดียวเลยที่เขาต้องวัดกันก็คือว่า 1,980 ถึง 85 ห้ามผ่านเด็ดขาด ถ้าผ่านเหนื่อยครับอาจจะทะยานขึ้นไปถึง 90 หรือ 2,000 หรือ 2,010 ได้ตามแนวต้านที่เห็นไว้เมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ลุ้นต่อครับว่า ช่วงเวลาที่เพื่อนๆจะเห็นคลิปประมาณเที่ยงนะครับ ลุ้นต่อว่าแนว trend line แนวต้านเดิมโซน 1965 จะผ่านไหมถ้าไม่ผ่านเดี๋ยวมันจะวกกลับลงมาใหม่ ก็พิจารณาว่าจะถือต่อดีไหมหรือจะถือลุ้นชนข่าว เผื่อมันจะหลุดไป 40 เผื่อมันจะหลุดไป 30 หรือมันจะหลุดลงไปเลย 20 ถึง 30 เหรียญวันนี้ผมว่า มันวิ่งได้นะครับด้วยข่าววันนี้ผมว่ามันวิ่งได้ ดังนั้น เป็นจุดพลิกผันอย่างที่บอกครับถ้าผ่าน 80 โอกาสจะไปหา 1,990 หรือ 2,000 ในอนาคต ยังมีสิทธิ์เกิดขึ้นได้นะครับ คน sell จุดเดียว 1,980 ห้ามผ่าน นะครับหลุดและลงก็ดีกั้น stop loss ล็อกลงมาเรื่อยๆ ทีนี้มาในส่วนของคนที่มีออเดอร์ buy กันบ้าง คนที่ buy ต่ำๆไอโซนต่ำกว่า 35 เนี่ยผมว่าปลอดภัยถือชนได้ไม่ว่าจะข่าวจะออกหน้าใดก็ตามนะครับโซนที่ดีขึ้นมาหน่อยก็คือ 40-45 โซนที่ผมเคย ได้ออเดอร์ buy มา 2 รอบนั่นแหละนะครับ โซนที่ผมคิดว่าตอนนี้มีนัยสำคัญเลยนะครับคือ 1,950 โซน 1,950 ตรงนี้ที่มันเด้งมาเมื่อวาน แล้วก็ยืนกลับขึ้นไปนะครับตอนเที่ยงคืน 1 นาทีมีประกาศ 10 years bond แท่งเนี้ยมันเหมือนกับ มันพยายามจะลงสุดท้ายมันพยายามดันขึ้นตอนนี้ intent up เส้นเล็กตีขึ้นได้นะครับประคองขึ้นมาแบบนี้ ไม่รู้รอข่าวคืนนี้หรือเปล่าเนี่ยตีขึ้นได้ 1 เส้นแล้วก็เส้นเฉียงสวยๆก็ตีได้แบบนี้อีก 1 เส้นดังนั้น แนวรับที่คนบายขึ้นมานะครับไม่ว่าจะ 40 หรือต่ำกว่านั้นหรือ 45 หรือ 50 เนี่ย จุดเดียวก็คือ 1,950 ห้ามหลุด แต่ถ้าหลุดด้วยข่าวอาจจะไหลไป 40 และ 30 ได้นะครับต้องระวังนิดหนึ่งมันจะเหมือน 70 นะถ้าผ่าน 70 มันอาจจะไป 80 ได้ถ้าผ่าน 80 ตรงนั้นได้ก็อาจจะไป 90 ถึง 2,000 ได้ตรงนี้ก็เช่นกัน แนวรับ 1,950 ห้ามหลุดลงมาถ้ามันอยู่ในกรอบเดิมถามว่ายังแหย่บายได้ไหม พอไหวแต่อย่างที่ผมย้ำครับไอ้ตรงเนี้ย โซน 55 นะ 56ถึง63 เนี่ยโซนกรอบเนี้ยทั้งกรอบเลยเนี่ยเราไม่ควรมีออเดอร์คาไว้ทั้ง buy และ sell เลยนะ ถ้าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งรอ buy ต่ำหรือ sell สูงเท่านั้นนะครับตอนนี้สถานการณ์เดียวที่คน buy ขึ้นมาจะลุ้นได้ก็คือ 1,950 อย่าหลุด แนวรับ 1,950 นะอย่าหลุดถ้าขึ้นให้ผ่าน 65 ไป test 70 อย่างเงี้ยจะปลอดภัยเพราะถ้าผ่าน 70 ตอนใกล้ๆข่าวมันอาจจะทะยานได้ไป 80 90 ได้ 10 ถึง 20 เหรียญด้วยข่าวผมว่ามันวิ่งได้นะข่าววันนี้ทุ่มครึ่งอะนะครับและอาจจะวิ่งต่อเนื่อง 2 ทุ่มครึ่ง 3 ทุ่มครึ่ง 2-3 ชั่วโมงติดๆกันระดับรวมๆแล้วอาจจะ 20 ถึง 30 เหรียญอาจจะเป็นไปได้นะครับถ้าลงก็เหมือนกัน ถ้าลงมาจ่อๆ 50 เฮ้ยมันเจอข่าวพอดีไม่แน่นะเจอ trend line 45 คนคิดว่าจะรับอยู่ถูกป่ะอาจจะแบบทุบพรวด 30 20 อย่างนั้นเลยก็ได้นะครับ ดังนั้นคนที่ buy มาต้องระวังเป้าแรก 1,950 ห้ามหลุดแย่สุด 1,945 แนว trend line แนวรับเดิม ต้องเด้งจากแถวนั้นนะตอนนี้ผมว่าทุกอย่างรอปัจจัยข่าววันนี้ทุ่มครึ่งในการที่จะ ชี้วัดว่ามันจะไปในทิศทางใดนะครับ ทีนี้มาในส่วนของคนที่ไม่มีออเดอร์กันบ้าง คนที่ไม่มีออเดอร์เนี่ยณปัจจุบันตอนนี้ที่ผมเห็นนะ ถ้าอยากจะเล่นนะครับก็คงจะต้องเล่นสั้น ก็คงจะต้องเล่นสั้นนะโซนเนี้ย60 65 65ลงมา60หรือ55เนี่ยกรอบแค่ตรงนี้เลยที่ถ้าจะเล่นนะครับคือเล่นสั้นแต่อย่างที่ผมบอกว่าพยายามหลบให้ทันก่อนข่าว หลบให้ทันก่อนข่าวทุ่มครึ่งอาจจะมีรอบให้เพื่อนๆได้เล่นช่วงบ่ายโมงถึง5โมงเย็น 4-5 ชั่วโมงสมมุตินะครับเปิดมาเดี๋ยวเพื่อนๆเห็นคลิปบ่ายโมงถ้าขึ้นมาตรงนี้แหละ65อาจจะแหย่ sell หรือเผื่อแหลมๆ67 68แหย่ sell สักไม้หนึ่ง stop loss ต้องมีการมันกวาดการมันขึ้นไปกวาดแบบขึ้นเลยต้านไป5เหรียญลงและเลยรับไป5เหรียญขึ้น แบบที่เจอกันมาช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะครับก็ถ้าอยู่ข้างบนก็คือโซน sell นะครับยังบอกเหมือนเดิมว่าโอเคโซนนี้เป็นโซน sell นะครับ ที่สูงกว่า60ไปถึง65เนี่ย มันเป็นราคาที่มันค่อยๆตีบและต่ำลงเรื่อยๆถ้าลงมาจริงก็มาปิดพิจารณาครับปิด60ไหมปิด55ไหมหรือปิด50หรือปิดแนว trend line 4547 พิจารณาเอาอย่างน้อยขอให้จบก่อนข่าวทุ่มครึ่งเหมือนกันโอเคถ้ามันลงมาแล้วสมมติมันลงมา2รับลงมาสัก10เหรียญสมมตินะครับ มาอยู่โซนเดิมตรงนี้ก็ยังเป็นโซน buy เหมือนเดิมครับ เพราะว่า intent up เล็กๆก็ตีประคองได้แบบนี้เนี่ย แต่กรอบมันจะแคบดังนั้นเล่นได้ทีละ5เหรียญ3เหรียญ5เหรียญ7เหรียญไม่เกิน10เหรียญนะครับลงมาอยู่แนวรับ54ลองแย่ๆดูเผื่อมันจะเด้งขึ้นขึ้นมาละ4เหรียญ7เหรียญ9เหรียญปิดก่อนข่าวหลบให้ทันนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าข่าวมันจะไปในทิศทางใด แต่กรอบราคาตรงนี้เราไม่ควรมีออเดอร์ในการไปชนข่าว เพราะมันค่อนข้างเสี่ยงคนที่จะชนข่าวได้ต้องสูงกว่า70ต้องต่ำกว่า45ถึงจะลุ้นชนข่าวทางใดทางหนึ่งได้นะครับ เหมือนเดิมเดี๋ยว ปิดท้ายด้วยราคาทองแท่งไทยนะครับ ราคาทองแท่งไทยเนี่ยผมยังคงยืนยันคำตอบเดิมนะครับว่าก่อนข่าววันนี้เพื่อนๆพยายามเล่นสั้น เพราะว่าตอนนี้เท่าที่ผมดูนะครับ ทั้ง ค่าเงินบาทตอนนี้อยู่ระดับ 34.5 ดอลลาร์ sideway บาท 34.5 เนี่ยยังอยู่ในกรอบแนวรับเดิมนะ พยายามวนเวียนอยู่ในกรอบแนวรับเดิมนะครับ ถ้าราคาบาทอยู่แถวๆนี้แต่ spot sideway ดังนั้นเพื่อนๆต้องเล่นสั้นครับ คนที่เล่นแท่งไทยต้องเล่นสั้น ไม่งั้นเนี่ยมันไปเจอข่าวเนี่ยอาจจะเหนื่อย กรอบเดิมที่เป็นแนวรับ ต่ำกว่า 32,250 ลงมาเนี่ย ไล่ทยอยซื้อได้นะครับ ขึ้นมา 23,000 22,300 20,000 32,350 พวกเนี้ยจะปิดทำอะไรหลบก่อนก็ได้ นะครับ เพราะว่าข่าวคืนนี้มันอาจจะหลุดกรอบนี้ คือตอนนี้เพื่อนๆจะต้องโดนราคา 32,200 ถึง 400 อยู่พักใหญ่อะ ดังนั้นเราก็ต้องเล่นสั้นในกรอบเดิมแบบนี้ไปก่อน เพราะว่าวันนี้ผมว่าราคามันจะหลุดกรอบนี้แหละ มันน่าจะต้องหลุดกรอบนี้ไปเลยแล้ว แต่เพียงแต่ว่าจะไปในเวไหน แนวรับใหญ่ทองคำ 31,900 31,700 แนวรับใหญ่นะครับ แนวต้านใหญ่ 30,000 32,500 700 ถ้าหลุดนี้ก็ 33,000 เลยในอนาคตนะครับอ่ะสุดท้ายท้ายสุดนะครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์แล้วก็สามารถ ส่ง Super Thanks มาให้กำลังใจกับการที่ผมทำคลิปและไลฟ์ดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับไปเจอกันตอนไลฟ์3ทุ่มเหมือนเดิมครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Contrarian Style ของผมด้วยนะครับ คลิปพวกนี้ดูได้หมดเลยนะ